สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องสำนักฟ้าโปรด มีเรื่องมานำเสนอ ก่อนเข้าสู่เนื้อหา กรุณากดกระดิ่ง กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดในการรับชมจากช่องของเรานะคะ ฟังแล้ว คิดเห็นเช่นไร แสดงความคิดเห็นได้นะคะ วันนี้จะมาเล่าเรื่อง ความลับของคนที่เกิดเดือน กันยายน และมีกากบาทกลางฝ่ามือ เดือนนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ดาวพุธ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของ ปัญญา การสื่อสาร ความคิดสร้างสรรค์ การปรับตัว และการเรียนรู้ ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนจึงมักเป็นคนละเอียดรอบคอบ มีเหตุผล รักการเรียนรู้ และชอบช่วยเหลือผู้อื่น แต่เมื่อมีกากบาทในลายมือ เส้นทางชีวิตจะไม่เรียบง่าย พวกเขาจะต้องเผชิญกับบททดสอบที่เกี่ยวข้องกับความคิดที่ซับซ้อน การตัดสินใจ การสื่อสาร และความสัมพันธ์กับผู้อื่น ภาคที่ 1 ปัญญาแห่งดาวพุธและบททดสอบของกากบาทสำหรับผู้เกิดเดือนกันยายน วันนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่เกิดเดือนกันยายนและมีลายกากบาทในฝ่ามือ เดือนนี้อยู่ภายใต้อิทธิพลของ ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญา การคิดการวิเคราะห์ การสื่อสาร และการปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนจึงมักเป็นคนรอบคอบ มีเหตุผล ใช้สติปัญญาในการแก้ปัญหาเก่ง และเป็นที่พึ่งให้คนรอบตัว แต่เมื่อกากบาท ปรากฏในลายมือ เส้นทางชีวิตจะเข้มข้นขึ้น เพราะปัญญาและความคิดที่มากเกินไป อาจกลายเป็นดาบสองคม ที่ทำให้พวกเขาต้องเผชิญบททดสอบที่ลึกซึ้งกว่าคนอื่น พลังของดาวพุธและผู้เกิดกันยายน ดาวพุธทำให้ผู้ที่เกิดเดือนนี้มีคุณสมบัติโดดเด่นหลายด้าน ได้แก่ นักคิดนักวิเคราะห์ มีเหตุผล ละเอียด และไม่ชอบตัดสินใจแบบเร่งรีบ นักสื่อสาร ถ่ายทอดความคิดได้ชัดเจน และมักเป็นที่ปรึกษาที่คนรอบข้างวางใจ มีความรู้กว้างขวาง รักการเรียนรู้ สนใจในหลายแขนง ปรับตัวเก่ง แม้เจอสถานการณ์ยาก ก็หาทางออกได้ด้วยความคิดที่ยืดหยุ่น แต่ในอีกด้านหนึ่ง ดาวพุธก็ทำให้ผู้ที่เกิดเดือนนี้ คิดมากเกินไป กังวลง่าย และลังเล โดยเฉพาะเมื่อมีกากบาทปรากฏ ความคิดที่ซับซ้อนนี้จะยิ่งเป็นบททดสอบหนักหน่วงในชีวิต ความหมายของกากบาทสำหรับผู้เกิดกันยายน เมื่อกากบาทมาปรากฏในมือของผู้เกิดเดือนกันยายน ความหมายจะเชื่อมโยงกับปัญญาและความคิด อย่างลึกซึ้ง กากบาทคือบทเรียนแห่งการตัดสินใจ พวกเขามักถูกทดสอบด้วยสถานการณ์ที่ต้องเลือก ทั้งเรื่องการงาน ความรักหรือครอบครัว การเลือกช้าเกินไปอาจทำให้พลาดโอกาสสำคัญ กากบาทคือการจัดการความคิดที่มากเกินไป ผู้เกิดกันยายนมีแนวโน้มคิดวนซ้ำ กากบาทคือสัญญาณให้เรียนรู้การหยุดพักความคิด และฟังหัวใจตัวเองบ้าง กากบาทคือการสื่อสารที่ต้องจริงใจ หลายครั้งเจ้าชะตาอาจติดอยู่ในกรอบของคำพูดและเหตุผล กากบาท จึงบังคับให้พวกเขาต้องพูดด้วยความจริงใจ ไม่ใช่เพียงความถูกต้องทางเหตุผล บุคลิกภาพของผู้ที่เกิดกันยายนและมีกากบาท เมื่อดาวพุธผสานกับเครื่องหมายกากบาท คนกลุ่มนี้จึงมีบุคลิกพิเศษที่ต่างจากผู้เกิดเดือนอื่นๆ นักคิดที่ผ่านการทดสอบ ปัญญาของพวกเขามักมาจากประสบการณ์จริง ไม่ใช่เพียงการเรียนรู้จากตำรา คนที่ใช้เหตุผลเพื่อเยียวยา ความเจ็บปวดที่เผชิญทำให้พวกเขากลายเป็นที่ปรึกษาที่อบอุ่น ผู้กล้าเรียนรู้จากความผิดพลาด กากบาททำให้พวกเขารู้ว่าทุกการตัดสินใจผิดพลาดคือบทเรียนที่ล้ำค่า เมื่อกากบาทผสานกับพลังดาวพุธสำหรับผู้เกิดกันยายน กากบาทไม่ได้เป็นเพียงสัญลักษณ์ของความยากลำบาก แต่คือการย้ำว่า คุณเกิดมาเพื่อใช้ปัญญาในทางที่ถูกต้อง ด้านความคิด กากบาททำให้คุณต้องเจอปัญหาที่ซับซ้อน จนได้เรียนรู้การจัดลำดับความคิดใหม่ ด้านความสัมพันธ์ คุณจะถูกทดสอบเรื่องการสื่อสารกับคนใกล้ชิด ว่าจะเลือกพูดด้วยเหตุผลหรือด้วยหัวใจ ด้านการงาน คุณมักเจอเส้นทางที่ต้องใช้ความรู้และปัญญาแก้ปัญหาใหญ่ ไม่สามารถใช้โชคชะตาเพียงอย่างเดียวได้ ตัวอย่างภาพชีวิต ชายหนุ่มเดือนกันยายนที่มีลายกากบาท อาจเคยพลาดโอกาสใหญ่ในชีวิต เพราะลังเลคิดมากเกินไป แต่ประสบการณ์นั้นกลับทำให้เขาเรียนรู้ที่จะเชื่อมั่นในสัญชาตญาณ และต่อมาก็กลายเป็นนักธุรกิจที่ตัดสินใจเฉียบขาดและประสบความสำเร็จ หรือหญิงสาวเดือนกันยายนที่เคยใช้เหตุผลมากเกินไปในความรัก จนพลาดคนที่รักจริงเธอเรียนรู้ว่าหัวใจไม่สามารถอธิบายด้วยเหตุผลทั้งหมดได้ และเมื่อโตขึ้น เธอก็สามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งและมั่นคงได้ คำแนะนำสำหรับผู้เกิดกันยายนที่มีกากบาท ใช้ปัญญา แต่ต้องฟังหัวใจด้วย อย่ากลัวความผิดพลาด ทุกความผิดพลาดคือครูที่ดีที่สุด เรียนรู้การสื่อสารที่จริงใจ ไม่ใช่เพียงการพูดให้ถูกต้อง ฝึกปล่อยวางความคิดที่มากเกินไป บางครั้งการไม่คิดคือทางออกที่ดีที่สุด สรุปภาคที่ 1 กากบาทในลายมือของผู้เกิดเดือนกันยายน คือสัญลักษณ์แห่งการใช้ปัญญาเพื่อเติบโต พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพียงเพื่อเป็นนักคิด แต่เพื่อเป็นนักเรียนรู้ชีวิต ทุกความผิดพลาด ทุกการลังเล และทุกการตัดสินใจ ล้วนทำให้ปัญญาของพวกเขาลึกซึ้งและทรงคุณค่า จนท้ายที่สุด พวกเขาจะกลายเป็นผู้ที่ใช้ความคิดเพื่อส่องสว่างแก่ผู้อื่น การตีความกากบาทบนเส้นต่างๆ ของผู้เกิดเดือนกันยายน กากบาทในลายมือไม่เหมือนกันทุกตำแหน่ง แต่ละตำแหน่งเปรียบเสมือน รหัสกรรมและบทเรียนเฉพาะที่จักรวาลส่งมาให้เรา โดยเฉพาะสำหรับผู้เกิดเดือนกันยายนที่มี ดาวพุธเป็นดาวประจำตัว กากบาทจึงมักทดสอบในเรื่อง ปัญญา การตัดสินใจ และการสื่อสารอย่างเข้มข้น กากบาทบนเส้นชีวิต การทดสอบความมั่นคงและสุขภาพ เส้นชีวิต คือเส้นที่บอกถึงพลังชีวิต สุขภาพ และความมั่นคงในวิถีชีวิตโดยรวม หากผู้เกิดกันยายนมีกากบาทบนเส้นชีวิต หมายถึงการเจอปัญหาด้านสุขภาพหรืออุบัติเหตุที่ทำให้ชีวิตต้องหยุดชะงัก แต่พระดาวพุธทำให้พวกเขา ฟื้นตัวด้วยสติปัญญา พวกเขามักใช้ความรู้ การวางแผน หรือวิธีการใหม่ๆ ในการดูแลตนเอง กากบาท ตรงนี้เตือนว่า สุขภาพไม่ได้ดีขึ้นจากการคิดเพียงอย่างเดียว ต้องลงมือปฏิบัติจริง เรื่องเล่า หญิงสาวเดือนกันยายนเคยเจอโรคที่รักษายาก แต่เธอใช้การศึกษาและความรู้ใหม่ๆ ด้านสุขภาพ จนสามารถกลับมามีชีวิตที่แข็งแรงและกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนอื่น กากบาทบนเส้นสมอง การคิดมากและการตัดสินใจที่สำคัญ เส้นสมอง สื่อถึงความคิด การวิเคราะห์ และการตัดสินใจในชีวิต หากกากบาทปรากฏบนเส้นสมอง คนเดือนกันยายนจะถูกทดสอบด้วย การเลือกครั้งใหญ่ในชีวิต ดาวพุธทำให้พวกเขาเป็นนักคิด แต่กากบาทเตือนว่า การคิดมากเกินไปจะกลายเป็นกรงขัง เจ้าชะตาจะได้เรียนรู้ว่า บางครั้ง การเชื่อหัวใจสำคัญกว่าการวิเคราะห์ข้อมูลทั้งหมด เรื่องเล่า ชายหนุ่มกันยายนลังเลระหว่างการทำงานที่มั่นคงกับการทำธุรกิจใหม่ กากบาทบังคับให้เขาตัดสินใจอย่างชัดเจน และเมื่อเลือกธุรกิจ เขาก็เติบโตอย่างมากเพราะใช้ปัญญาที่สะสมมา กากบาทบนเส้นหัวใจ ความสัมพันธ์ที่ต้องการความเข้าใจ เส้นหัวใจ เป็นตัวแทนของอารมณ์ ความรัก และความสัมพันธ์กับผู้อื่น หากผู้เกิดกันยายนมีกากบาทบนเส้นหัวใจ ความรักของพวกเขามักเต็มไปด้วยความซับซ้อน ดาวพุธทำให้พวกเขาสื่อสารเก่ง แต่กากบาทเตือนว่า ความรักไม่ได้ต้องการเหตุผลมากเกินไป แต่ต้องการการฟังอย่างลึกซึ้ง บทเรียนคือการใช้ทั้งปัญญาและหัวใจในการสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง เรื่องเล่า หญิงสาวเดือนกันยายนเคยเสียคนรักไป เพราะเธออธิบายเหตุผลทุกอย่างในความสัมพันธ์ แต่ไม่ได้แสดงความรู้สึกอย่างแท้จริง กากบาทสอนให้เธอเรียนรู้ว่าความรักคือการเข้าใจ ไม่ใช่การพิสูจน์ด้วยเหตุผล กากบาทบนเส้นวาสนา เส้นทางการงานและการยอมรับ เส้นวาสนา คือเส้นที่สะท้อนถึงโชคชะตา อาชีพ และการยอมรับจากสังคม หากกากบาทปรากฏบนเส้นวาสนา คนเดือนกันยายนจะมีเส้นทางการงานที่ไม่ตรงไปตรงมา พวกเขาอาจเปลี่ยนงานบ่อย หรือเจอวิกฤตที่ทำให้ต้องเริ่มต้นใหม่ แต่ดาวพุธมอบความสามารถด้านการเรียนรู้ ทำให้พวกเขาปรับตัวเก่ง และสุดท้ายประสบความสำเร็จจากการใช้ ความรู้และการสื่อสาร เรื่องเล่า ชายกันยายนเคยถูกปฏิเสธจากงานที่ใฝ่ฝัน แต่เขาใช้โอกาสนั้นเรียนทักษะใหม่ จนกลายเป็นที่ปรึกษาที่มีชื่อเสียงในสายงานที่แตกต่างออกไป กากบาทในตำแหน่งพิเศษ กากบาทอาจปรากฏบนเนินต่างๆ ของฝ่ามือ ซึ่งสำหรับผู้เกิดกันยายนจะมีความหมายเฉพาะ กากบาทบนเนินพุธ ใต้นิ้วก้อย สื่อถึงการทดสอบเรื่องการสื่อสาร พวกเขาอาจพูดมากเกินไป หรือต้องเรียนรู้การพูดในเวลาที่เหมาะสม กากบาทบนเนินอาทิตย์ ใต้นิ้วนาง บ่งบอกการทดสอบเรื่องชื่อเสียง ต้องเผชิญการวิจารณ์หรือความกดดันทางสังคม กากบาทบนเนินจันทร์ ขอบมือด้านล่าง สื่อถึงจินตนาการและสัญชาตญาณที่เข้มข้น แต่บางครั้งทำให้กังวลเกินไป การผสมผสานความหมาย เมื่อรวมความหมายทั้งหมด กากบาทในฝ่ามือผู้เกิดกันยายนคือ บทเรียนแห่งความคิดและการสื่อสาร ไม่ว่าจะอยู่บนเส้นชีวิต สมอง หัวใจ หรือวาสนา ล้วนบอกว่า ชีวิตของพวกเขาคือการเรียนรู้ที่จะใช้ ปัญญาให้สมดุลกับหัวใจ คำแนะนำสำหรับผู้เกิดกันยายน ฝึกการตัดสินใจที่มั่นคง อย่าปล่อยให้การคิดมากทำให้พลาดโอกาส ใช้การสื่อสารที่จริงใจ ไม่ใช่เพียงการใช้เหตุผลที่ถูกต้อง ยอมรับการเปลี่ยนแปลง เส้นทางที่ไม่ราบรื่นคือเวทีสำหรับการเติบโต รักษาสุขภาพด้วยการปฏิบัติจริง ไม่ใช่เพียงการคิดหรือวางแผน สรุปภาคที่ 2 กากบาทบนเส้นต่างๆ ของผู้เกิดเดือนกันยายนคือสัญลักษณ์ของการทดสอบ ความคิด การตัดสินใจ และการสื่อสาร แต่ทุกกากบาทไม่ใช่คำสาป หากเป็นเวทีให้พวกเขาเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญาและหัวใจร่วมกัน จนกลายเป็นผู้ที่ส่องแสงด้วยความรู้และความเข้าใจที่แท้จริง ความรัก ครอบครัว การเงิน และสุขภาพของผู้เกิดเดือนกันยายนผู้มีกากบาท ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนมีดาวพุธคุ้มครอง ทำให้เป็นคนมีเหตุผล ละเอียดรอบคอบ และรักการเรียนรู้ แต่เมื่อกากบาท ปรากฏในฝ่ามือ ชีวิตในด้านความรัก ครอบครัว การเงิน และสุขภาพ จะเต็มไปด้วยการทดสอบที่ลึกซึ้ง บางครั้งไม่ใช่การต่อสู้ภายนอก แต่คือการต่อสู้กับความคิด ความรู้สึก และการเลือกเส้นทางชีวิตที่ถูกต้อง ความรัก การสื่อสารที่มากเกินไปหรือน้อยเกินไป ผู้เกิดกันยายนในความรักมักต้องการความเข้าใจ พวกเขาสื่อสารเก่ง แต่กากบาททำให้เจอบทเรียนว่า การพูดมากเกินไปก็ทำร้ายความรักได้เช่นเดียวกับการไม่พูดเลย ความรักของพวกเขามักเริ่มต้นด้วยเหตุผล เช่น เลือกคู่ที่เข้ากันได้ในด้านความคิด แต่สุดท้ายกากบาทเตือนว่า หัวใจไม่ใช่สมการที่แก้ด้วยเหตุผลเสมอไป พวกเขามักเจอคู่รักที่มาสอนบทเรียนสำคัญ เช่น ต้องเรียนรู้การเปิดใจ ไม่ใช่เพียงอธิบายทุกอย่างด้วยเหตุผล เรื่องเล่า ชายเดือนกันยายนเคยรักผู้หญิงคนหนึ่ง แต่เพราะเขาใช้เหตุผลมากเกินไปในการตัดสินใจทุกเรื่อง เธอรู้สึกว่าเขาไม่เคยฟังหัวใจเธอเลย ความรักจึงจบลง แต่บทเรียนนั้นทำให้เขาเรียนรู้ว่า ความรักต้องมีพื้นที่ให้ ไม่ใช่เพียงเหตุผล ครอบครัว ภาระและความรับผิดชอบที่ไม่อาจปฏิเสธ ผู้เกิดกันยายนที่มีกากบาท มักมีบทบาทในครอบครัวที่หนักกว่าคนอื่น พวกเขาอาจเป็นคนกลางที่ต้องแก้ปัญหาหรือแบกรับภาระหลายอย่าง กากบาทชี้ว่า พวกเขามักถูกทดสอบเรื่อง หน้าที่จะเลือกทำตามหน้าที่โดยไม่ฟังใจตนเอง หรือจะหาทางสมดุลให้ชีวิตครอบครัวและชีวิตส่วนตัว ครอบครัวอาจไม่เข้าใจในบางครั้ง เพราะผู้เกิดกันยายนมักเก็บความคิดไว้ข้างในแต่เมื่อสื่อสารออกไป พวกเขาจะกลายเป็นเสาหลักที่มั่นคงของบ้าน ภาพชีวิต หญิงสาวเดือนกันยายนเติบโตมาในครอบครัวที่มีปัญหาการเงิน เธอต้องทำงานหนักตั้งแต่เด็กเพื่อช่วยพ่อแม่ กากบาทสอนให้เธอเข้าใจว่า ภาระครอบครัวไม่ใช่เครื่องพันธนาการ แต่เป็นเวทีฝึกฝนความแข็งแกร่ง การเงิน การจัดการและบทเรียนจากการสูญเสีย ผู้เกิดกันยายนมีความสามารถในการจัดการเงินได้ดี แต่กากบาททำให้การเงินของพวกเขาไม่เคยเรียบง่าย หลายครั้งพวกเขาอาจพลาดจากการคิดมากเกินไปจนไม่กล้าลงทุน หรือกลับกันลงทุนเพราะข้อมูลมากมายที่ดูเหมือนสมบูรณ์แบบ แต่ผลลัพธ์กลับไม่เป็นไปตามนั้น กากบาทบอกว่า การเงินของพวกเขามักมีทั้งการสูญเสียและการฟื้นคืน เพื่อสอนให้รู้จักความมั่นคงที่แท้จริง ไม่ใช่เพียงตัวเลขในบัญชี แต่คือความมั่นคงทางใจและความสามารถในการปรับตัว เรื่องเล่า ชายกันยายนเคยเสียเงินก้อนใหญ่จากการลงทุนหุ้นที่คิดว่ามีข้อมูลครบถ้วน แต่การสูญเสียนั้นทำให้เขาเรียนรู้ที่จะกระจายความเสี่ยงและใช้ปัญญาอย่างสมดุล ไม่ใช่เพียงตามเหตุผลที่ดูสวยหรู สุขภาพ ระบบประสาทและการย่อยอาหาร ดาวพุธควบคุมระบบประสาทและการสื่อสารของร่างกาย ดังนั้นผู้ที่เกิดกันยายนมักเจอปัญหาเกี่ยวกับความเครียด วิตกกังวล และโรคทางระบบประสาท กากบาทเป็นสัญญาณเตือนว่า สุขภาพของพวกเขาอาจได้รับผลกระทบจากการคิดมากเกินไป เช่นนอนไม่หลัง ปวดศีรษะ หรือโรคกระเพาะ วิธีแก้ไม่ใช่แค่การกินยาหรือรักษากายแต่ต้องเรียนรู้ การปล่อยวางทางความคิดฝึกสมาธิ หรือหากิจกรรมที่ผ่อนคลายจิตใจ การเปรียบเปรย สุขภาพของผู้เกิดกันยายนเหมือนสายไฟที่ต่อเข้ากับเครื่องใช้ไฟฟ้าหลายอย่างพร้อมกัน หากรับกระแสมากเกินไปก็จะร้อนและลัดวงจร ต้องเรียนรู้การพักและปล่อยพลังงานอย่างถูกวิธี คำแนะนำในภาคนี้ ความรัก อย่าใช้เหตุผลมากเกินไป ฟังหัวใจและเปิดใจรับความรู้สึกของอีกฝ่าย ครอบครัว แบกรับหน้าที่ได้ แต่ต้องรู้จักแบ่งเวลาให้ตัวเองด้วย การเงิน ใช้ปัญญาอย่างรอบคอบ และเรียนรู้จากการสูญเสียเพื่อสร้างความมั่นคง สุขภาพ ลดความคิดที่ฟุ้งซ่าน ฝึกสมาธิ และพักผ่อนอย่างเพียงพอ สรุปภาคที่ 3 สำหรับผู้ที่เกิดเดือนกันยายนและมีกากบาทในฝ่ามือ ความรัก ครอบครัว การเงิน และสุขภาพ ล้วนเป็นเวทีทดสอบปัญญาและหัวใจของพวกเขา บทเรียนทั้งหมดไม่ใช่เพื่อทำให้ล้มเหลว แต่เพื่อให้พวกเขาเรียนรู้ การใช้ความคิดอย่างสมดุลกับการฟังหัวใจ จนกลายเป็นผู้ที่แข็งแรงทั้งกาย ใจ และจิตวิญญาณ กรรมเก่า จิตวิญญาณ ความฝัน และอนาคตของผู้เกิดเดือนกันยายนผู้มีกากบาท หากจะบอกว่ากากบาทคือสัญลักษณ์แห่งกรรม ก็คงไม่ผิด โดยเฉพาะสำหรับผู้เกิดเดือนกันยายนที่มี ดาวพุธ คุ้มครอง กรรมเก่าและบทเรียนของพวกเขามักเกี่ยวพันกับความคิด คำพูด และการใช้ปัญญา ไม่ใช่เรื่องของกำลัง แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารและการตัดสินใจที่ส่งผลต่อผู้อื่น กรรมเก่า บทเรียนจากคำพูดและการใช้ปัญญา ผู้เกิดกันยายนอาจเคยใช้คำพูดหรือปัญญาเพื่อทำร้ายผู้อื่น ในอดีตชาติ เช่นใช้ความรู้เพื่อหลอกลวง หรือใช้เหตุผลเพื่อเอาชนะโดยไม่สนใจความรู้สึก กรรมเก่าที่ติดมาคือการถูกทดสอบซ้ำๆด้วยสถานการณ์ที่ต้องเลือกว่าจะใช้คำพูดอย่างไร จะเลือกเหตุผลหรือหัวใจ จะเลือกความจริงหรือสิ่งที่ทำให้ตัวเองได้เปรียบ กากบาทคือสัญลักษณ์ที่บอกว่า พวกเขาไม่ได้เกิดมาเพื่อ คิดเก่ง อย่างเดียวแต่เพื่อเรียนรู้การใช้ปัญญาเพื่อ สร้างความสมดุลและความจริงใจ จิตวิญญาณ การเปลี่ยนปัญญาเป็นปัญญาญาณ ผู้เกิดกันยายนมีพลังทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ในรูปแบบของความละเอียดและการสังเกต เมื่อมีกากบาท พวกเขาจะถูกบังคับให้ก้าวจาก ปัญญาเชิงเหตุผล ไปสู่ปัญญาญาณที่ลึกซึ้งกว่า จิตวิญญาณของพวกเขามีภารกิจคือการเป็นผู้ถ่ายทอดความรู้และความจริงไม่ใช่เพียงการเก็บมันไว้เพื่อพิสูจน์ตนเอง หลายคนในวัยกลางคนถึงปลายชีวิตจะกลายเป็นครู นักปราชญ์หรือผู้นำที่ถ่ายทอดบทเรียนให้คนรุ่นหลัง การเปรียบเปรย จิตวิญญาณของผู้เกิดกันยายนเหมือนตะเกียงน้ำมันในห้องมืด มันไม่ได้ส่องสว่างแรงเหมือนแสงอาทิตย์ แต่ให้แสงที่พอเหมาะ อบอุ่นและนำทางผู้ที่หลงทางได้ ความฝัน เสียงเตือนจากจิตใต้สำนึก ความฝันของผู้เกิดเดือนกันยายนที่มีกากบาทมักมีความหมายเชิงลึก ไม่ใช่เพียงภาพสะท้อนของความคิด แต่คือ ข้อความจากจิตใต้สำนึก พวกเขามักฝันถึง เส้นทาง การเดิน การเลือกทาง หรือทางแยก สะท้อนบทเรียนเรื่องการตัดสินใจ บางครั้งฝันยังปรากฏเป็น หนังสือ สมุด หรือห้องเรียน ซึ่งบ่งบอกว่าพวกเขามีภารกิจแห่งการเรียนรู้และถ่ายทอด กากบาททำให้หลายความฝันกลายเป็นลางแม่นยำ ราวกับจักรวาลกำลังสื่อสารกับพวกเขาโดยตรง อนาคต เส้นทางของนักปราชญ์และผู้ถ่ายทอด อนาคตของผู้เกิดเดือนกันยายนและมีกากบาทคือเส้นทางที่ไม่ราบเรียบ แต่เต็มไปด้วยบทเรียนที่ค่อยๆ หล่อหลอมให้พวกเขากลายเป็น นักปราชญ์ที่แท้จริง วัยหนุ่มสาว เต็มไปด้วยความลังเล การคิดมาก และการเรียนรู้จากความผิดพลาด วัยกลางคน เริ่มใช้ประสบการณ์และความคิดสร้างสรรค์จนกลายเป็นที่ยอมรับในสังคม อาจเป็นนักเขียน นักวิชาการ หรือนักสื่อสาร วัยบั้นปลาย กลายเป็นครูหรือผู้นำทางปัญญา ที่ไม่เพียงแต่ถ่ายทอดความรู้ แต่ยังถ่ายทอด ปัญญาญาณ ที่เกิดจากการผ่านบททดสอบชีวิต การเปรียบเปรย อนาคตของผู้เกิดกันยายนเหมือนการเดินป่า แม้ทางจะวกวน เต็มไปด้วยอุปสรรค แต่เมื่อเดินไปเรื่อยๆ เขาก็จะกลายเป็นคนนำทางที่รู้จักทุกเส้นทางและสามารถพาผู้อื่นออกจากความมืดได้ คำแนะนำปิดท้าย ชำระกรรมเก่าด้วยคำพูดที่จริงใจ อย่าใช้เหตุผลเพื่อทำร้าย แต่ใช้เพื่อสร้างสรรค์ ฟังเสียงในใจ ปัญญาที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความคิด แต่คือการผสมผสานระหว่างเหตุผลและสัญชาตญาณ ให้คุณค่ากับความฝัน บันทึกความฝันของคุณ เพราะมันคือข้อความจากจักรวาล ยอมรับอนาคตที่เปลี่ยนแปลง ทุกบททดสอบคือการฝึกฝนเพื่อให้คุณกลายเป็นครูของผู้อื่น สรุปทั้ง 4 ภาคของเดือนกันยายน ภาคที่ 1 ภาพรวมและพลังแห่งดาวพุธ ภาคที่ 2 ความหมายของกากบาทบนเส้นต่างๆ ภาคที่ 3 ความรัก ครอบครัว การเงิน และสุขภาพ ภาคที่ 4 กรรมเก่า จิตวิญญาณ ความฝัน และอนาคต ทั้งหมดนี้สะท้อนว่า ผู้ที่เกิดเดือนกันยายนและมีกากบาทในลายมือ คือผู้ที่ถูกกำหนดให้ใช้ปัญญาไม่ใช่เพื่อแข่งขัน แต่เพื่อถ่ายทอด แบ่งปัน และส่องสว่าง พวกเขาคือนักปราชญ์แห่งชีวิตที่แท้จริง